ซึ่งจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูอาหารการกินถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะกับโรตีเผากาบมะพร้าวโบราณสร้างรายได้ย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลาค่ะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดนี้นะคะคุณชาวานี แวสแลแมนะคะก็ได้ปิดร้านขายข้าวหมกแล้วก็หันมาทำโรตีเผากาบมะพร้าวสูตรโบราณที่เรียกว่าเผากันสดๆย่างกันสดๆค่ะซึ่งเริ่มตั้งแต่การหมักแป้งสาลีที่มีส่วนผสมของไข่น้ำตาลเกลือแล้วก็ยีสต์นะคะที่หมักทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงจนแป้งฟูขึ้นพร้อมที่จะย่างทันทีที่ติดเตานะคะก็นำกาบมะพร้าวมาเผาจนเกิดความร้อนได้ที่โรตีนะคะก็จะถูกนำไปจัดวางในถาดถาดละ3ลูกจำนวน2ถาดค่ะพร้อมกับนำไปใส่ในเตาเผาใช้ไฟปานกลางในการย่างนะคะก็ให้พลิกโรตีไปมาประมาณ 2-3 นาทีก็สุกส่งกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยล่ะค่ะจากนั้นนะคะก็นำมาขึ้นมาแกะใบตองที่รองโรตีออกพักไว้ให้เย็นก่อนที่จะนำมาตัดเป็นชิ้นๆใส่ในกล่องพร้อมกับแกงมัสมั่นเนื้อซึ่งถือว่าเป็นสูตรของทางร้านที่ทำขึ้นมาเองนะคะเนื้อเน้นๆที่จะทานคู่กันพร้อมกับวางขายแล้วก็พร้อมทานนะคะในกล่องราคา40 บาทเท่านั้นเองค่ะส่วนผู้ที่ต้องการซื้อเฉพาะโรตีไม่เอาน้ำแกงทางร้านก็จะใส่ถุงไว้2ลูกขายลูกละ10
ค่ะ
บาทนะคะก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะไปฟังเสียงของลูกค้าเขาก็บอกนะคะว่าจากการที่ได้คุยกับลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านก็บอกว่ามาซื้อทุกวันค่ะติดใจในรสชาติเนื้อโรตีนุ่มมากแกงก็อร่อยค่ะชอบรสชาติแบบนี้จริงๆแล้วนะคะแถวตลาดเก่าเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายร้านที่ขายแต่คนแถวนี้จะชอบเข้ามาซื้อในซอยกันมากกว่าสำหรับร้านนี้ค่ะเปิดใหม่ทำคุณภาพราคาไม่แพงค่ะคุณอำรอนแกมะนะคะเจ้าของร้านเผยถึงสูตรโบราณบอกว่าอาศัยการเผาแป้งแบบกลมๆให้มีความนุ่มแล้วก็ฟูแล้วก็ทำแบนๆค่ะเหมือนโรตีบางโงยพอมาทานคู่กับแกงอร่อยมากค่ะเนื้อนุ่มมากซึ่งเป็นจุดเด่นของทางร้านเนื้อนุ่มมากอย่างที่บอกไปอร่อยมากด้วยเช่นกันถ้าไม่อยากเชื่อต้องบอกว่าถ้าไม่เชื่อว่านุ่มขนาดไหนต้องไปลองลิ้มลองนะคะที่ร้าน
ค่ะซึ่งในปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีแรกค่ะแล้วก็รวมไปถึงครั้งแรกนะคะที่ได้ลองขายเปิดวันแรกผลตอบรับดีมากนะคะสำหรับราคาของโรตีเผานั้นก็จะขายอยู่ที่ชุดละ40
ค่ะ
บาทค่ะซึ่งมีโรตี2ลูกแกงอีก1ถ้วยนะคะพร้อมกับโรตีเปล่าที่ขายลูกละ10 บาทก็จะแบ่งช่วงที่ย่างโรตี2เวลาก็คือ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีในรอบแรกนะคะส่วนรอบที่2ก็จะขายในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะก็จะพอดีกับเวลาแก้บวชหรือว่าละศีลอดนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เป็นสายรักสุขภาพค่ะชอบทานโรตีเผาไม่มีน้ำมันสามารถแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้ที่ตลาดเก่าซอยซีโรรส4นะคะเข้าไปประมาณ200 เมตรค่ะก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือเปิดขายตั้งแต่บ่าย 3จนถึง1ทุ่มนะคะ